สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ วิน Spiritual Awakening Journey นะครับผม วันนี้เราก็มากันที่หาดหาดหนึ่งนะครับ ตรง เขาแหลมใหญ่นะครับผมเป็นเชิงเขาแหลมใหญ่นะครับก่อนขึ้นเขาแหลมใหญ่ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านกาแฟแต่ ก็ตามที่เห็นแล้วครับเงียบสงบนะ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อหาดจริงๆหรอกนะครับว่าชื่อหาดอะไรแต่ผมจะเรียกมันว่า หาดไม้ขาวนะครับเพราะว่า มีต้นไม้ ที่ยืนต้นตายอยู่หลายต้นนั่นต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าหาดไม้ขาวแล้วกัน คลื่นลมไม่แรงนะครับแต่ว่า ผมดูในข่าวนะครับพยากรณ์อากาศ เห็นว่าวันสองวันนี้จะมีพายุลูกใหม่เข้านะครับก็ ชาวเลเขาจอดเรือ ไม่ออกหาปลากันนะครับ ตามที่เห็น โอเคครับผมไปหา จุดฝึกสมาธิดีกว่า โอเคครับฝึกสมาธิตรงนี้ดีกว่า ตอนแรกผมจะไปฝึกสมาธิตรงนู้นนะครับแต่ว่าดูสภาพแล้ว ไม่ work นะมาตรงนี้ดีกว่าใต้ต้นหูกวางด้วย <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนฝึกสมาธิเราก็มา set intention กันก่อน ผมขอฝึกสมาธิณที่นี้เพื่อเจริญปัญญา Healing และเคลียร์จักระของตนเองพร้อมกับ Healing และเคลียร์จักระของ Mother Earth ไม่อนุญาตให้สิ่งใดหรือใครก็ตามเข้ามารบกวนการฝึกสมาธิของผมขอสิ่งดีงามสูงสุดโปรดช่วยคุ้มครองการฝึกสมาธิของผมด้วย โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ หลังจากฝึก สมาธิแล้วนะครับผม ก็ รู้สึกสงบครับผม รู้สึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของ Divine Love ที่มีให้เราตลอดมานะครับ และอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือรู้สึกร้อนนะครับผม เหงื่อ เต็มเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ มาตอบคำถามแล้วกันนะครับผม ที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า ทำไมผมถึงออกฝึกสมาธิแบบนี้ทำไมไม่ฝึกที่บ้านนะครับ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับผม การ ฝึกสมาธิเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับที่ควรที่จะละก็คือความเพลินนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นความเพลินในความสุข ความเพลินในความสบาย ความเพลินในความสงบนะครับผม ซึ่งผมก็ ออกเดินทางครับผม เพื่อละความเพลินพวกนี้ บางทีไปนั่งสมาธิก็เจอความวุ่นวาย เจอเสียงดังอะไรบ้างนะครับ ให้มันเป็น ประสบการณ์นะครับผม ในการฝึกสมาธินะครับ ส่วนมาฝึกสมาธินี่ก็ได้ประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์ใหม่ๆ อีกแบบหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่พวกเรานะครับ นักปฏิบัตินักเดินทาง สายจิตวิญญาณเนี่ยควรที่จะละก็คือความคาดหวังนะครับผม ความคาดหวังเนี่ย มันเป็นเหมือน อัตโนมัติเลยไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามกับเพื่อนเรากับญาติเรากับคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานกับพ่อแม่ของเรานะครับ พอเรามีความสัมพันธ์กันในลักษณะของเพื่อนของพ่อกับแม่หรือคนรักหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ มันจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาคือความคาดหวังนะครับ ยิ่งเรามีความคาดหวัง น้อยเท่าไหร่ นะครับเราก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ก็ครับผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ฝึกสมาธิอยู่นะครับผมหนทางนี้เป็น หนทางที่ยาวไกลนะครับ แต่ก็ไม่เกินความพยายามของเราหากเรามีความตั้งใจที่ดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่ครับผม